เอาว่าไงเป็นไงบ้างมาอยู่ด้วยเหตุผลอะไร
เรื่องเด็กค่ะ
เรื่องเด็กเหรอ
ค่ะ
อ่าแล้วเป็นไงตอนที่มานี่อาการเป็นไง
ก็จะมีอาการมีผีขันด้วยค่ะแล้วตอนนี้จะมีอาการคันคันทั้งตัว
คันทั้งตัว
เกิดจากผีขันค่ะผีที่อยู่ในขันทีนี้แต่ตอนเนี้ย
ก่อนหน้านั้นคันมากี่ปี
คันมาได้ปีกว่า
คันมาหารักษาไงก็ไม่หายเหรอ
ไม่หายค่ะก็มาหาหลวงพ่อมันตอนนี้มานั่งแก้กรรมปฏิบัติกรรมฐานที่นี่ก็ตอนนี้ไม่มีอาการคันแล้วค่ะ
ตอนนี้อาการคันหายแล้วเหรอ
ค่ะคันแล้วไม่มีแล้วเมื่อวานเพิ่ง
อ๋อตกลง
เมื่อวานวันสองวันนี้ยังมีอาการคันเหมือนเขาบอกสัญญาณหรือไงไม่ทราบ
มาเตือนนิดหน่อยว่าเธออย่าไป
ครบแล้วด้วย
ซ่าพลาดอีกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ ก็ไม่
แล้วนี่สบายใจขึ้นหรือเปล่า
สบายใจค่ะแล้วก็เรื่องเด็กเรื่องอะไรเขาก็ หนูก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าก็คิดว่าเขาคงจะไป แล้วล่ะค่ะ
สาธุ
ก็ทำบุญให้เขาไปแล้ว
ทางไปกลับบ้านไปสวดมนต์ปฏิบัติธรรมด้วย
ค่ะ
ไม่คันแล้ว
ไม่คันแล้วค่ะ
อาสาธุ <laughs> เออดีดีดีโชคดีเธอมีความสุขตามนี้
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะ